สวัสดีครับ รายการนพนันท์ พาซิแตกครับพี่น้อง มื้อนี้เฮา
อุ่นน้ำยาขนม
มากิน ก้อยซี้นครับก้อยซี้นงัวครับ คืออยากหิวข้าวครับพี่น้อง กล้องข้าวเหนียวครับอุ่นใจเลยครับกล้องมันง่ายเลย ลูกโดดครับพี่น้อง ที่แรกว่าซอยจุแล้วครับบ่ไหว เอาก้อยละ คำใหญ่ๆหรอครับพี่น้อง เทียม เทียมครับ สุดยอดครับ
ผมมาละ
ครับครับครับ
แม่ มันมีเนื้อสดด้วยนี่ ว่ามันผัก เขาถามมันเหมือนมันบ่มี
ครับทีมพี่น้อง
อยากจะดูวันผัก
ครับครับ ก้อยซี้นนี่ ขอความเขาครับ
อันนี้แถมคนละฝักดึง ตัวนี้มันเหลือ
ขอบคุณครับแถมข้าวโพดพร้อมครับ ฝากติดตามรายการ นพนันท์ พาซิแตกนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ครับ Facebook ด้วยนะฮะ พิมพ์คำว่า รายการนพนันท์ พาซิแตกครับ ขอ ต้องโคกแก้วนึงครับ โคกแก้วนึง สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด นี่
อย่ามายอมกินเถอะ แค่ว่าจะเติมโทรศัพท์
แซ่บได้ดูนิ้วครับ ม่วนลงไปครับผัก สวัสดีครับ รายการ นพนันท์ พาซิแตกครับ อำลาไปก่อน สวัสดีครับ